และคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูครับว่า Lazada เนี่ยเวลาเราสั่งซื้อสินค้าเนี่ย มันจะคืบคลานไปสู่หน้าไหนได้บ้าง ก็คือมันจะไล่ step จากสั่งซื้อสินค้าเนี่ยก็จะเป็นชำระเงินหลังจากชำระเงินหลังจากที่คุณได้ดูคลิปที่ผม สั่งซื้อนะครับ อันนี้คือคลิปที่หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ย จะมีวิธีการดูยังไงว่าสินค้าจะมาถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะสอนคุณในคลิปนี้นะครับว่าคุณจะดูอย่างไรว่าสินค้าจะมาถึงมือของคุณเนี่ยเมื่อไหร่นะครับคุณทำดูตามผมเนี่ยคุณจะเข้าใจเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้แอป Lazada นะครับคุณสามารถสมัครคลิป Lazada สมัครแอป Lazada ได้ในคลิปที่ผมสอนสมัคร Lazada นะครับดูตัวไอ้ด้านบนหรือใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับแล้วก็มีอีกมากมายนะครับดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยเป็นคลิปเกี่ยวกับ Lazada นะครับ โอเคเปิดแอป Lazada เข้ามานะครับเปิด Lazada เข้ามาครับ ก็รอดาวน์โหลดสักครู่ครับให้เข้าคำว่าบัญชีครับ ตอนนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมีเตรียมการจัดส่งนะครับผมสั่งซื้อสินค้าไปแล้วชิ้นหนึ่งนะครับก็จะมีขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณจะดูอย่างไรนะครับให้คุณดูตรงนี้ครับเริ่มกดดูที่ตรงดูรายการสั่งซื้อทั้งหมดคุณจะเห็นภาพรวมนะครับกดดูรายการสั่งซื้อทั้งหมดครับ กดตรงนี้ครับ ปึ๊บพอกดเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นมากมายครับตรงนี้เขาก็จะมีขึ้นมาครับ คำสั่งซื้ออันนี้ครับชำระเงินแล้วกำลังดำเนินการนะครับอันนี้ที่ผมยกเลิกไปในคลิปที่ผมสอน การสั่งซื้อแล้วก็ยกเลิกสินค้านะไปดูคลิปนั้นได้ถ้าเกิดคุณจะสั่งซื้อไม่เป็นนะไปดูคลิปนั้นผมสอนสั่งซื้ออย่างละเอียดเลยครับแล้วก็สอนยกเลิกสินค้าด้วยในกรณีที่คุณอยากยกเลิกแล้วเอาเงินคืนนะครับ ตรงนี้ครับก็คือคำสั่งซื้อนะครับ คำสั่งซื้อก็คือตรงนี้ คุณก็ใส่ ตามปกติเลยนะครับ คำสั่งซื้อเนี่ยก็คือเป็นที่ผมตามปกติเลยของผมครับก็คือเป็นคำสั่งซื้อ ที่ผมสั่งซื้อสินค้าเอาไว้นะครับ ตรงนี้คือหน้าทั้งหมดนะครับ ถ้าคุณสังเกตครับตรงนี้ก็จะมีที่ต้องชำระเงินกำลังเตรียมจัดส่งอยู่ระหว่างขนส่งถ้าคุณออกไปดูนะครับหน้าตรงนี้ที่ต้องชำระเงิน เตรียมจัดส่งระหว่างขนส่งเห็นไหมครับมันจะเหมือนกันเลยนะครับมันจะเหมือนกันเลยที่ต้องชำระเงินกำลังเตรียมจัดส่งอยู่ระหว่างขนส่งนี่ที่ต้องชำระเงินเตรียมจัดส่งอยู่ระหว่างขนส่งนะครับเห็นไหมครับอันเดียวกัน แต่คุณเข้าไปดูทั้งหมดเนี่ยคุณจะเห็นภาพรวมเรามาดูที่ต้องชำระเงินมีไหม ไม่มีเพราะเราชำระเงินไปหมดแล้ว ตรงนี้ครับก็จะมาสู่หน้ากำลังเตรียมจัดส่งนะครับก็มาสู่หน้านี้ครับกำลังเตรียมจัดส่งคุณก็เขาก็จะขึ้นว่าสินค้านี้กำลังเตรียมจัดส่งนะอะไรอย่างนี้ นะครับแล้วก็อยู่ระหว่างขนส่งยังไม่อัปเดตเดี๋ยวอัปเดตแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มเติมตรงนี้ให้นะครับ อันนี้กำลังเตรียมจัดส่งนะครับเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับรายละเอียดสินค้าของเรา ตรงนี้ก็จะมีสถานที่ชื่อของเรานะครับ ที่ออกไปกำกับภาษีนะครับก็จะเป็นที่ของเราตรงนี้นะครับ แล้วก็กำลังดำเนินการตรงนี้นะครับก็เลื่อนลงมาดูได้ ก็เป็นแบบทั่วไปเลยใบเสร็จทั่วไปนะครับไม่มีอะไรซับซ้อน โอเค ตรงนี้ก็สามารถแชทเข้าไปถามเขาได้นะครับว่าเป็นยังไง ตรงนี้เขาก็จะให้ยืนยันที่อยู่นะครับยืนยันถูกไหม ยืนยันไปนะครับว่าถูกต้องโอเคครับคุณก็ต้องเช็คที่อยู่ของคุณว่าถูกต้องไหมนะครับ ส่ง เมื่อไหร่นะครับ คุณก็พิมพ์ถามเขาได้ โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ นี่ครับ ส่วนเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ตอนที่มันมีอัปเดตอยู่ระหว่างขนส่งมานะครับจะอัปเดต เพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับนี่ครับตอนนี้ยังอยู่เตรียมจัดส่งนี้นะครับแต่ถ้ามีอัปเดตระหว่างขนส่งมาเมื่อไหร่ ผมจะทำคลิปต่อจากคลิปนี้ต่อจากตรงนี้นะครับต่อมาต่อเข้ามานะครับโอเคครับ ผมมีเพิ่มเติมนิดนึงครับตรงนี้ครับคุณสามารถดูอัปเดตได้นะครับติดตามพัสดุของคุณได้นะครับคุณจะสามารถกดเข้าดูการสั่งซื้อทั้งหมดตรงนี้ครับดูรายการสั่งซื้อทั้งหมดตรงนี้หรือว่าคุณจะกดเจาะจงไปที่เตรียมจัดส่งตรงนี้หรือระหว่างขนส่งตรงนี้ก็ได้นะครับ ในกรณีเนี่ยไอ้ระหว่างขนส่งผมยังไม่มาตรงมันอยู่ในเตรียมจัดส่งนะครับผมก็กดเข้าไปดูตรงนี้ได้ ก็จะเข้ามาสู่ตรงนี้ นะครับคุณก็สามารถมาตรงนี้ได้เขาก็จะมาดูตรงนี้ได้แต่ถ้าเกิดตัวดูทั้งหมดมันก็จะเป็นตรงนี้นะครับก็คือไอ้ตรงเนี้ยดูการสั่งซื้อทั้งหมดเนี่ยจะเข้ามาสู่หน้าทั้งหมดส่วนไอ้เตรียมจัดส่งเนี่ย ก็จะเข้ามาสู่หน้าตรงนี้นะครับหน้าที่3ซึ่งก็กดภายในนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับโอเค เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นครับตรงนี้สามารถถ้ากดเร็วๆก็คือกดนี่ครับเตรียมจัดส่งมากดเข้ามา และคุณสามารถกดเข้าไปดูครับตรงนี้คุณสามารถดูอัปเดตได้อยู่ระหว่างขนส่งยังมายังไม่มานะครับตอนนี้ยังมีการเตรียมจัดส่งคุณสามารถกดเข้าไปดูตรงนี้ครับสินค้าที่คุณสั่ง และคุณก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้นะครับจากสินค้าที่สั่งปุ๊บและคุณก็เลื่อนลงมาจากข้างบนนะครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา ให้คุณสังเกตตรงนี้ครับ ติดตามพัสดุครับกดนี่ครับติดตามพัสดุกดดูได้ปุ๊บเขาก็จะขึ้นมาจะรับสินค้าภายในวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงผู้รับคือใครที่อยู่ที่ไหนนะครับสินค้าได้รับบรรจุเรียบร้อยแล้วเขาก็จะอัปเดตนะครับ ก็คือวันที่6นะครับตอน2 ทุ่มพัสดุของท่านถูกบรรจุและถูกนำส่งให้บริษัทขนส่งอะไรเงี้ยครับแล้วนี่จะมีคำสั่งซื้อตรงนี้หน้าตรงนี้จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับอัปเดตเรื่อยๆจนคุณ มาส่งถึงมือคุณนะครับก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆอัปเดต สั่งสินค้าให้คุณดูแล้วกันว่าการส่งสินค้าเนี่ยไม่ใช่สั่งส่งการส่งสินค้าเนี่ย มันจะอัปเดตเป็นยังไงยังไงจนส่งถึงมือคุณนะครับโอเค นี่นะครับตรงนี้ก็สามารถดูรายการรายละเอียดการสั่งซื้อได้นะครับ ดูปุ๊บก็จะมาขึ้นตรงหน้านี้นะครับที่อยู่การส่งก็มาหน้าเมื่อกี้แหละก็เหมือนการย้อนกลับมาหน้าเก่า โอเคนะครับผมนี่อย่าลืมนะครับถ้าแชทไปคุยก็แชทได้นะครับ นี่ผมสอนที่ผ่านมาตอนต้นๆนะครับสอนไปแล้วแชทคุยอะไรเงี้ย แล้วก็ติดตามพัสดุนะอย่าลืมนะติดตามได้โอเคถ้าติดตามพัสดุเนี่ยนอกจากจะเข้าตรงนี้นะคุณสามารถเข้าอีกที่หนึ่งได้ผมจะเข้าให้ดู ย้อนกลับมาก่อนนะครับ สามารถเข้าตรงนี้ ถ้าคุณสังเกตเห็นนี่ครับมันจะขึ้นว่าติดตามพัสดุนะครับก็จะขึ้นตรงนี้เหมือนกันติดตามพัสดุสินค้าได้รับบรรจุเรียบร้อยแล้วกดเข้าไปได้เหมือนกัน กดเข้าไปตรงนี้นะครับกดเข้าไปตรงสินค้าปั๊บก็จะมาขึ้นมาเมื่อกี้ครับ ได้รับสินค้าปั๊บปั๊บผู้รับปั๊บปั๊บสินค้าได้รับพัสดุเรียบร้อย สินค้าได้รับการบรรจุเรียบร้อยก็คืออันเมื่อกี้แหละที่เข้าแต่เข้าได้2จุดเท่านั้นเอง คุณสามารถเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับเข้าตรงนี้ แล้วก็กดเข้าตรงนี้ได้เลยกดเข้าไปตรงนี้และตรงนี้ไม่พอคุณสามารถกดดูรายละเอียดการสั่งซื้อได้กดเข้าไปมันก็จะไปหน้าสู่รายละเอียดการสั่งซื้อ ก็คือหน้าคุณสามารถกดติดตามพัสดุตรงนี้ได้เหมือนกันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ นะครับแล้วก็เข้าดูรายละเอียดสั่งซื้อก็จะย้อนมาสู่หน้านี้ไม่งงนะครับลองเล่นดูเดี๋ยวคุณจะเข้าใจระบบการทำงานของเขาครับซึ่งง่ายมาก โอเค แล้วเดี๋ยวมีการอัปเดตยังไงเดี๋ยวจะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้อีกครับ มาติดตามพัสดุกันต่อนะครับนี่นะครับมาถึงตรงนี้แล้วนี่นะครับดูครับ ตรงนี้ครับมีอัปเดตอีกแล้วนะครับถ้าเวลามีอัปเดตเนี่ยเขาก็จะขึ้นตรงนี้มานะครับพัสดุของท่านถูกส่งมอบให้บริษัทขนส่งนะครับเพิ่งอัปเดตนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกไปครับเราสามารถกดดูรายการสั่งซื้อทั้งหมดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับตรงด้านบนตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้คุณเลื่อนมานะครับเนี่ยที่ต้องชำระเงินกำลังจะส่งตรงนี้เห็นไหมครับไม่มีแล้ว มาอยู่ตรงนี้ละอยู่ระหว่างขนส่งละแต่ตรงนี้เขายังไม่อัปเดตนะครับแต่ว่าตรงนี้มาอยู่แล้วคลิกติดตามพัสดุเพื่อดูพัสดุของท่านถึงไหนแล้วเห็นไหมครับ ผมก็กด ติดตามพัสดุได้ ก็กดติดตามได้เลยนะครับแล้วเขาก็จะมาบอกรายละเอียดการจัดส่งครับตรงนี้ครับพัสดุของท่านส่งมอบให้บริษัทนี่ครับ LEX Thailand นะครับ TH นะ LTU นะครับก็เหมือนเดิมครับดูตรงนี้ไปนะครับ โอเคก็ง่ายๆเท่านี้เองนะครับผม ตรงนี้แหละครับ นี่ครับนะครับมันย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว ตรงนี้สามารถจัดกลุ่มมาตามหมายคำสั่งซื้อได้ แต่อันนี้ผมไม่ต้องจัดกลุ่มเพราะผมมีชิ้นเดียวคุณสามารถกดจัดกลุ่มได้นะครับ นี่ผมมีชิ้นเดียว นะครับ โอเค แล้วก็สามารถกดเข้าตรงนี้ได้อีกที่หนึ่งครับ กดเข้าตรงนี้ได้ติดตามพัสดุกดตรงนี้ได้อีกที่หนึ่ง นะครับก็จะขึ้นมาหน้านี้เลยที่เมื่อกี้สอนนะครับตอน ที่ช่วงนั้นที่มันมาถึงตรงพัสดุกำลังบรรจุนะครับตอนนั้นผมสอนแล้วนะครับก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็ดูรายละเอียดการสั่งซื้อดูได้เหมือนเดิม นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เหมือนเดิม โอเคนะครับผม ตรงนี้ก็อยู่ระหว่างขนส่ง แล้วก็รอขนส่ง ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะจัดส่งมาให้นะครับก็จัดกลุ่มตามหมายคำสั่งซื้อนะครับก็อย่างที่บอกสามารถจัดได้การจัดกลุ่มเนี่ยตรงนี้นะครับเดี๋ยวพูดเพิ่มเติมเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดเดี๋ยวจะพูดเพิ่มเติมก็คือเนี่ยคำสั่งซื้อหมายเลขเขาจะมีคำสั่งซื้อปุ๊บแล้วจะมีสั่งซื้อวันที่นะครับก็จะจัดกลุ่มตาม ที่รายละเอียดตรงนี้เลยนะครับ โอเคอะไรอยู่ใกล้ๆเคียงกันก็จะมาอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ โอเคครับ นี่ผมยังไม่จัดแล้วกันเพราะมีชิ้นเดียว โอเคแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตต่อแล้วกันนะครับว่า พอสินค้าจัดส่งมาเรื่อยๆเนี่ยจนมาส่งถึงมือผมเนี่ยมันจะขึ้นอะไรเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวมีอัปเดตอะไรยังไงเดี๋ยวทำเพิ่มเติมอีกครับ เรามาอัปเดตกันต่อนะครับตอนนี้ก็จากตรงเตรียมจัดส่งนะครับเห็นไหมครับตรงที่มีเลข1ตรงเตรียมจัดส่งก็ย้ายมาอยู่ระหว่างขนส่งเป็นเลข1ก็คือมี1รายการที่กำลังระหว่างขนส่งมาหาเรานะครับ วิธีติดตามพัสดุก็เหมือนเดิมนะครับคุณก็สามารถเช็คตรงนี้ได้ กดเข้าไปเช็คตรงสินค้าพัสดุนะครับพอกดเข้าไปครับตอนนี้มีพิเศษด้วยเขามีแผนที่ให้ดูเลยว่าอยู่ไหนแล้วของผมเนี่ยมีด้วย เขามีแผนที่มาให้ดูว่าอยู่ไหนแล้วก็จะได้รับสินค้าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาให้ดูเลยว่าสินค้าเดินทางมาจากไหนถึงไหนนะครับ ก็ค่อนข้างดีทีเดียวแล้วพอเลื่อนขึ้นมานะครับก็จะมีผู้รับ แล้วก็จัดส่ง ก็จะสินค้าของท่านอยู่ระหว่างจัดส่งมีอัปเดตเวลานะครับตรงนี้คืออัปเดตวันที่นะครับ September นะครับก็กันยายนนะครับวันที่09ก็วันที่9 10เที่ยง12เที่ยง27นะครับสินค้าท่านอยู่ระหว่างขนส่งบริษัทขนส่งหมายเลข นี่ครับ ก็สามารถมาอัปเดตได้ครับคำสั่งซื้อเนี่ย ก็สามารถดูรายละเอียดคำสั่งซื้อเหมือนเดิมเลยครับ นี่ที่อยู่ในการจัดส่งก็แบบนี้ครับ เหมือนเดิมเลยอันนี้ไม่มีอะไรครับ นี่คือการอัปเดต ครับหรือว่าคุณเมื่อกี้จะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะเข้าตรงนี้ครับระหว่างขนส่งนี้ก็ได้ นี้ระหว่างขนส่งหรือจะเข้าตรงนี้ดูรายการสั่งซื้อทั้งหมด ก็เหมือนเดิมนะครับที่ผมสอนไปต้น นี้ถ้าทั้งหมดก็จะมีให้ดูหมดเลยนี้เราจะมาดูอยู่ระหว่างขนส่งนะครับ ก็ตรงนี้สามารถจัดกลุ่ม ปุ๊บพอกดปุ๊บก็จะอยู่แล้วบริษัทขนส่ง ก็จะเห็นภาพอีกแบบหนึ่ง คุณก็สามารถมากดได้ นี่ครับตรงนี้ก็ติดตามพัสดุครับ ติดตามพัสดุเนี่ยก็เหมือนกับ ด้านหน้าเลยนะครับ แต่ตรงนี้นี่รายละเอียดการจัดส่งสินค้าของท่านอยู่ที่ไหนแล้ว รายละเอียดคำสั่งซื้อแต่ข้างหน้านี่จะมีให้แผนที่ด้วยตรงนี้ยังไม่มีเห็นแผนที่นะเดี๋ยวผมเข้ามาลองกด เมื่อกี้มีอัปเดตก็คือให้เห็นแผนที่นะครับ ซึ่งผมว่าก็ดีนะครับ ดีเหมือนกัน ตรงนี้ก็เหมือนกันกดคลิกตรงนี้ เมื่อกี้ผมกดคลิกตรงนี้นะครับ กดคลิกตรงนี้ กดคลิกตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับก็กดคลิกตรงนี้ นี่เลย ก็เข้ามาหน้าเหมือนกัน โอเคครับถ้าเดี๋ยวอัปเดตมาถึงมือผมเนี่ยมันจะอัปเดตเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาต่อในคลิปถัดไปนะครับว่ามันจะอัปเดตเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับ ในที่สุดครับของของผมก็ส่งมาถึงผมแล้วที่ผมสั่งไปนะครับมาถึงผมเรียบร้อยแล้วนี่ครับคุณดูภาพครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ส่งมาเรียบร้อยแล้วเป็นภาพแบบนี้ แล้วเราจะเช็คยังไงครับว่าส่งเรียบร้อยแล้วหลังจากดูภาพแล้วนะครับอันนี้เราจะมาเช็คกันนะครับว่าส่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะขึ้นอย่างไรนี่ครับอันดับแรกตรงนี้ครับติดตามพัสดุครับก็คือการจัดส่งสำเร็จ พัสดุของท่านถูกจัดส่งเรียบร้อยแล้วแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดส่งได้ที่นี่นะครับและตรงนี้ครับจากตอนแรกเป็นระหว่างขนส่งนะครับย้ายนี่ก่อน ตอนแรกระหว่างขนส่งนะครับอย่างเดียวเป็นไปอยู่มีที่ต้องรีวิว1อันนะครับ ที่เราจะกดเข้าไปดูข้างในกันถ้ากดตรงระหว่างขนส่งเข้าไปตรงนี้เนี่ย ก็จะไม่พบอะไรนะครับแต่ถ้ากดคุณเลื่อนมา ก็ยังไม่มีครับตรงนี้หมดละก็คือไม่มีอะไรขนส่งเราส่งไปหมดแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยการกดดู การรายการสั่งซื้อทั้งหมดเนี่ย ได้ครับถ้าเกิดกดดูรายการสั่งซื้อทั้งหมดเนี่ย ก็จะได้แต่ว่าจะเห็นแค่ระหว่างขนส่งแต่ว่าถ้าเกิดจะดู คืออันเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันคือรวบรวมแค่ขนส่งนะครับเนี่ยถ้าคุณกดเข้ามาดูรายการสั่งซื้อ ก็จะมีขึ้นแค่ระหว่างขนส่งเลื่อนไปไม่ได้แล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะมีที่ต้องรีวิวนะครับ ที่ต้องรีวิวต้องมากดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีหนึ่งก่อนจะมาที่ต้องรีวิวเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูนี่ก่อนติดตามพัสดุครับ ติดตามพัสดุก็คือกดตรงนี้ครับ ก็คือกดตรงนี้เลยปั๊บนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยครับพอกดเข้ามาครับเขาก็จะบอกจัดส่งสำเร็จในวันที่ ที่ไหนนะครับพัสดุของท่านก็จะขึ้นมาตรงนี้ นี่ครับมาอ่านตรงนี้นะครับจะส่งสำเร็จพัสดุของท่านถูกจัดส่งเรียบร้อยแล้วดูความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดส่งได้ที่นี่นะครับปุ๊บก็ลองกดดูได้นะครับ เขาก็จะบอกว่า Thai Delivery Survey 2020 คุณสามารถแบ่งปันประสบการณ์ให้อะไรนี้ก็ได้นะครับ มากรอกได้ใส่ดีเลิศไปเลยก็ได้นะครับเนี่ยเขาก็ถามอันนี้เขาจะ survey คุณก็สามารถมาตอบคำถามว่าบริการจัดส่งเป็นยังไงนะครับ อันนี้ของผมส่งดีมากเลยนะครับแล้วก็กดดีมากไปแบบนี้นะครับเขาก็จะ นี่ครับเขาก็จะถามเราแล้วก็ตอบไปเรื่อยๆครับคำถามตอบไปนี้เนี่ยเช็คสถานะแอปพลิเคชัน คุณก็ใส่ไปครับ ก็นี่ครับ สถานะสำคัญสำหรับคุณจำเป็นต้องรู้มากที่สุด อันนี้เขาถามว่าสถานะอะไรที่จำเป็นที่สุดนะครับ นี่ก็คือ นี่ครับ กำลังขนส่งออกจากส่งพัสดุครับก็คือใกล้ส่งมาถึงแล้ว นอกจากนี้พัสดุของท่านข้อมูลไหนสำคัญกับคุณมาก วันที่น่าจะนำส่งอะไรเงี้ยวันที่จะจัดส่งถึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ อันนี้ต้องเป็นนี่เนี่ยครับกำหนดวันจัดส่งนำส่ง อ๋ออันนี้แหละถูกแล้ว ต้องการให้ข้อมูลเพิ่มเติม ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ขอบคุณครับไปแล้วกัน พอคุณใส่ตรงนี้เสร็จคุณก็กดนี้ไปนะครับ อ๋อขอบคุณที่ช่วยแบ่งปันข้อมูล เท่านี้ครับก็ thank you for your นะครับ survey จบครับแล้วคุณก็ย้อนกลับมา กดย้อนมานะครับ มีตรงนี้ก็รับสินค้าโดยชื่อผมอยู่ระหว่างขนส่งอันนี้คือทั้งหมดคุณสามารถมาดูได้นะครับเวลาส่งตั้งแต่วันที่8เนี่ย มาถึงวันที่10นะครับ8บ่ายโมงก็ถึงวันที่10ก็ประมาณ2วันนะครับ2วันก็มาถึงแล้ว สามารถดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้อีกนะครับนี่อ๋อนี่มีอีกสินค้าได้รับบรรจุเรียบร้อยตั้งแต่วันที่6ครับวันที่6 สองทุ่ม 14นะครับ มาจนถึงส่งก็คือ วันที่10ก่อนก็ประมาณ 4-5 วันนะครับ แล้วแต่ตัวสินค้าครับแต่ละอันนะครับไม่เหมือนกันโอเคเท่านี้เองครับแล้วคุณก็มาดูรายละเอียดการสั่งซื้อได้เหมือนเดิม ก็ดูปุ๊บปั๊บนะครับ ตรงนี้ก็จะมีขึ้นแล้วให้คืนสินค้าเขียนรีวิวเห็นไหมครับ ก็ง่ายๆเท่านี้ครับ และผมแถมเพิ่มเติมนะครับก็ตรงนี้ครับคุณสามารถเข้าไปเช็คได้ว่าสินค้ามาจัดส่งอะไรเนี่ยที่อีเมลคุณก็ได้นะครับในกรณีนี้เนี่ยผมจะเข้าอีเมลของผมครับเปิดเข้าอีเมลของผมนะครับตรงนี้เนี่ยตั้งแต่ตอนแรกที่ผมได้รับยอดการชำระที่ผมสั่งซื้อตั้งแต่ต้นคลิปนะครับก็คือนี่ครับ ผมกดเข้ามาดูตรงนี้ได้รับยอดชำระตรงนี้สามารถเช็คในอีเมลนะครับเขาก็จะมาบอกว่าได้รับยอดชำระเขาก็จะบอกว่าเราจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วเนี่ย คือเขามายืนยันเป็นเหมือนใบเสร็จครับว่าเราได้รับยอดสินค้าแล้วนะครับอันนี้คือยืนยันว่าคุณจ่ายเงินแล้วจริงๆนะครับได้รับยอดชำระของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นการยืนยันนะครับ ส่วนอันนี้ครับ ให้ดูตรงดาวนะครับผมนักดาวไว้ละ อันนี้คือตัวได้รับการยืนยันยอดเงินนะครับส่วนอันนี้ครับยืนยันคำสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีในการสั่งซื้อนะครับตรงนี้ก็ยืนยันคำสั่งซื้อคุณก็สามารถกดดูคำสั่งซื้อได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับก็เป็นคำสั่งซื้อหมายเลขครับ กดดู อันนี้ก็จะบอกว่าคำสั่งซื้อหมายเลขที่จะได้รับการจัดส่งเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับก็คือมันอิงกับที่ให้ดูในแอปพลิเคชันที่ผมให้ดูเลยว่าส่งเรียบร้อยแล้วคำสั่งซื้อถูกจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะบอกขอบคุณที่คุณเลือกใช้บริการว่าไปนะครับ คุณก็สามารถไปแสดงความคิดเห็นนะครับผมนี่เท่านี้เองครับแล้วก็อธิบายแค่นี้ครับ ตรงนี้ก็คือ มีภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับตรงนี้คือผมแถมนะครับ ก็เท่านี้ครับ ในคลิปถัดไปครับคลิปนี้มันจะยาวเกินไปคลิปถัดไปผมจะสอนรีวิวสินค้าที่คุณสั่งซื้อแล้วเนี่ยจะรีวิวสินค้าอย่างไรครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ตามชมกันมากเลยนะครับถ้าเกิดคุณอยากให้ผมสอนเรื่องไหนเพิ่มเติมนะพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างแล้วบอกผมมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ตามชมกันมากครับ ผมต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ถ้าเกิดคุณชอบความรู้การสร้างกิจการออนไลน์แบบนี้ที่ผมสอน สามารถกดติดตามทาง YouTube กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง ให้ผมได้นะครับถ้าเกิดคุณดูทาง Facebook ก็กด ไลค์กดติดตามแล้วกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับและคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมเจทรงชัยจิระชูพันธ์ สวัสดีครับ